เราจะทำการทดสอบเครื่อง สองร้อยห้าสิบ SUZUKI สองร้อยห้าสิบ ก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ เราก็จะทำการ wiring สายไฟ ต่อกับกล้อง control ตัวอย่างของเรานะครับ ที่เราจะเตรียมไว้เพื่อทดสอบเครื่องให้ลูกค้านะครับ เราจะมาทำการทดสอบเลยครับ ก่อนอื่นเราก็มาเปิดสวิตช์ on ครับ แล้วก็เช็คดูเกจหน้าจอสองเกจว่ามีโค้ดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับ มาเช็คหน้าจอดูก่อน อ่าไม่มีโค้ดอะไรขึ้นก็ทำการสตาร์ทนะครับ เป็นสตาร์ทตัวนี้จะเริ่มสตาร์ทจากเครื่อง port ฝั่งซ้าย แล้วก็ไปเครื่องขวา starboard ฝั่งขวานะครับ การสตาร์ทครับ ครับเราจะเข้าเกียร์ control เดินหน้าก็ใช้ฝั่งเดียวนะครับ เดินหน้า อ่าเครื่องเดินหน้าหมุนนะครับ เข้าเกียร์ถอย อ่าครับ โอเคน้ำไหลปกตินะครับ รอบหน้าจอก็จะอยู่ balance กันนะครับ ระหว่างแปดร้อย รอบครับ อ่า ดับเครื่องก่อนนะครับ สมมุติว่าเราจะมา สตาร์ท run เครื่องทีละตัว เราต้องมาที่ control panel นะครับ ฝั่ง starboard ก็เป็นฝั่งขวานะครับเราสตาร์ททีละตัว ฝั่ง port ก็ฝั่งซ้ายนะครับเราจะเริ่มสตาร์ท ฝั่งขวา starboard นะครับเครื่องตัวเดียวนะครับสตาร์ท ฝั่งซ้ายไม่ติดนะครับ อ่าสตาร์ทตัวเดียวนะครับ อ่าดับเครื่อง ฝั่งซ้าย แล้วสตาร์ทฝั่งซ้ายต่อนะครับฝั่ง port นะครับ ขวาไม่ติดนะครับ ครับ โอเคครับ
สวัสดีครับ จาก Boat Garage นะครับ นี่คือการสาธิต การใช้คันเร่งคันเร่งเดียวแล้วควบคุมสองเครื่องยนต์นะฮะ เดี๋ยวทีม garage ก็จะเริ่มเข้า คันเร่งซ้ายนะฮะเราจะเห็นหน้าจอว่า จะเปลี่ยนไปเป็น Drive-By-Wire เดินหน้านะครับ เอาเชิญครับ เข้าเกียร์เดินหน้าด้วยคันเร่งเดียว ปาดเข้าไป อันนี้คือสถานะ แยกกันนะครับ ก็คือคันเร่งใครคันเร่งมันเดี๋ยวปรับมาเป็น รวมดีครับ ปึ๊บ shift ปึ๊บนี่ Drive-By-Wire ปึ๊บ นะครับปึ๊บเสร็จ ตอนนี้เป็นเกียร์ว่างทั้งเครื่องทั้งสองเครื่องนะครับ อ่า เดี๋ยวลองเข้าเกียร์หน้าครับ ปึ๊บเห็นไหมฮะ Drive-By-Wire ก็คือการเปลี่ยนสถานะเป็น เดินหน้าทั้งคู่เลยฮะด้วยการ โยกคันเร่งคันเร่งเดียวนะครับ เดี๋ยว ทีมงานจะสาธิตอีกครั้งนึงฮะลองดูใหม่ครับ ครับ ตอนนี้สถานะเกียร์ว่างนะครับ ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินหน้า ปึ๊บ เครื่องวิ่งคู่นะฮะเครื่องรันคู่นะฮะเร่งครับ อ่า อันนี้เร่งด้วยคันเร่งเดียวนะฮะ ครับ อ้าวเกียร์ว่างครับคันเร่งเดียว ปึ๊บนะฮะ Drive-By-Wire ดีอย่างนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวโชว์การเข้าเกียร์ด้วย Drive-By-Wire นิดหนึ่งฮะอ่าเข้าเกียร์หน้าจะเห็นว่าดัง อ่าสายดีนะฮะดังนิดเดียวฮะ แค่นั้นเองครับ เรียบร้อยแล้ว นะฮะไปแล้วนะ ไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องโยกเลยฮะ